สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2563 นะครับครบรอบ 1 สัปดาห์ ก็มาพบกับ Forex at Home เหมือนเดิมนะครับวันนี้ นอกจากเราจะมีบทวิเคราะห์ ของกราฟแล้วเนี่ยก็จะมี ทริคเล็กน้อยในเรื่องของการสังเกตวิธีการทำ ตลาดของ Market Maker นะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสั้นๆสัก 2-3 นาทีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Fundamental กันก่อนนะครับ Fundamental ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น S&P นะครับ NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเขียวแดงสลับกัน ก็ อาจจะแค่เป็นการปรับฐานนะครับเพื่อที่จะอาจจะมีการย่อตัวลงเล็กน้อยเพื่อที่จะไปต่อนะครับนี่คือ สภาวะของตลาดหุ้นอเมริกา ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้ ด้วยสภาวะการที่ตลาดหุ้นมันมีการย่อตัวเนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วง ต้นสัปดาห์นะครับเราก็เลยเห็นว่าดอลลาร์มันเริ่มจะมีกำลังกลับขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆนะครับก็เลยทำให้ ราคาทองคำมันก็จะไปไหนไกลไม่ค่อยได้มันก็เลยวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆเช่นเดียวกันนะครับเป็นไซด์เวย์ จนถึงวันศุกร์นะครับ ที่ทางตลาดของอเมริกามันมีการ ย่อตัวตอนปิดตลาดเนี่ยทองคำมันก็ขยับตัวสูงขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอธิบาย ในกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับก็จะมีแค่ ประเด็นของความวิตกกังวลนะครับในเรื่องของการระบาดของโควิด -19 รอบที่2นะครับซึ่ง ข่าวตัวนี้ถูกปล่อยออกมาในช่วง เย็นๆของวันศุกร์นะครับช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงกลางคืนนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยมันทำให้ทองคำมันมีแท่งสีเขียวต่อเนื่องยาว จนถึงปิดตลาดเลยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือ WHO เขาก็ แสดงความวิตกกังวลนะครับเนื่องจากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของทั้งโลกรวมกันเนี่ยมันมากกว่า 150,000 รายต่อวันนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขถ้าเราติดตามเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่าง ในฟลอริดาเองเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันก็สูงขึ้นนะครับในฝั่งทางอเมริกาแล้วก็ ค่าเฉลี่ย ของอเมริกาผู้ติดเชื้อสูงขึ้น 1.4% นะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ย 7 วัน ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยทำให้ ส่งผลลบต่อตลาดหุ้นของอเมริกานะครับตลาดหุ้นร่วงแล้วก็เลยทำให้ทองคำมันถูก ผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเองก็เราก็ยังเห็นว่า มีรายงานของทาง Global Times นะครับ แจ้งว่ามี การรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ของทางปักกิ่งเนี่ยเพิ่มขึ้น 22 รายนะครับ อันนี้คือในช่วงของวันเสาร์เมื่อวานนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเคสนี้เนี่ยถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อยังอยู่ในบริเวณกักกันก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่ามันไปเจอผู้ติดเชื้อที่อยู่นอกโซนกักกันของทางกรุงปักกิ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับ ทีนี้ในสัปดาห์หน้าเองข่าวมันจะมีไม่ค่อยเยอะข่าวในตารางที่ผมดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีไฮไลท์อะไรก็เลยไม่ได้เอามาเล่านะครับ ข่าวนอกตารางก็มีแค่ 2 เรื่องก็คือของโคโรนาไวรัส จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับที่จะไปส่งผลต่อการระบาดและลอกที่ 2 แล้วก็ความคืบหน้าของวัคซีนยังต้องติดตามต่อนะครับถ้ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในตลาดในเรื่องของวัคซีนก็ทำให้ราคาทองคำมันร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข่าวในตารางนะครับเหมือนที่อธิบายไว้เมื่อกี้ว่าข่าวในตารางในสัปดาห์หน้าเนี่ย ของสกุลเงินดอลลาร์นี่แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นกล่องแดงนะครับก็จะมีกล่อง ส้มอยู่นิดนึงก็พวกตัวเลข Final GDP ในรอบไตรมาสนะครับก็จะมีการสรุปออกมา ในวันพฤหัสนะครับ ก็หลักๆแล้วก็คงไปส่งผลกระทบกับเงินดอลลาร์มากกว่าที่จะ ให้ผลอย่างรุนแรงกับราคาทองคำนะครับสำหรับข่าวในตารางในสัปดาห์หน้านะครับทีนี้ก่อนที่จะไป ถึงกราฟนะครับผมอยากจะอธิบาย มุมมอง เพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของ การทำตลาดของ Market Maker เวลาที่เขาจะเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดนะครับอันนี้คือย้ำว่าเวลาที่เขาจะเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดผมเรียกอันนี้ว่า Market Maker Move นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เทรดเก่งแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมอง pattern นี้แล้วก็เข้าใจแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังเข้ามาในตลาดไม่นานเนี่ยขอให้ เราทำความเข้าใจกับ pattern อันนี้เอาไว้ด้วยนะครับเป็นความรู้เสริมนะครับ ผมเรียก ชาร์ตตัวนี้ว่า Market Maker Move นะครับก็คือ วิธีการทำตลาดของ Market Maker เวลาที่เขาจะเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดนะครับ ในชาร์ตนี้จะเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนเทรนด์ให้เป็นขาลงนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบาย Market Maker คือใครนะครับ Market Maker ในที่นี้ก็คือ Liquidity Provider นั่นเองนะครับที่ผมพูดถึงนะครับ Liquidity Provider แปลเป็นภาษาไทยก็คือผู้ให้บริการสภาพคล่อง ซึ่งก็ได้แก่ Big Bank ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Citibank DBS HSBC นะครับหรือแม้แต่ธนาคารกลางบางประเทศก็ถือเป็น Big Bank เป็นผู้ให้บริการสภาพคล่องนะครับดังนั้นสิ่งที่ ผู้ให้บริการสภาพคล่องหรือที่เรียกว่า LP นะครับสั้นๆแล้วกันนะครับ LP เขามีอยู่เนี่ยก็คือ position ตำแหน่งซื้อขายของเทรดเดอร์ทั้งหมด อยู่ในมือเขา นั้นเขารู้ว่า มีเทรดเดอร์ที่เปิด position buy volume เท่าไหร่เปิด position sell volume เท่าไหร่อยู่ตำแหน่งตรงไหนเขารู้ด้วยนะครับ อันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตรายแต่ว่ามันเป็นวิธีการทำกำไรของเขาในเมื่อเขาเปิดแพลตฟอร์มการซื้อขายขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่าเขามี เครื่องมือต่างๆหรือแม้แต่ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ให้เขาอยู่แล้วดังนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องเข้าใจวิธีการคิดของ Market Maker เพื่อให้เรารู้ทันตลาดนั่นเองนะครับไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็น Market Maker นะครับ โดยปกติแล้ว เฟสที่มันเกิดขึ้นจากการที่จะเปลี่ยนเทรนของตลาดเนี่ยมันจะเกิดอยู่ 3 เฟสนะครับก็คือเฟสแรกเนี่ยเรียกว่า consolidation phase นะครับเป็นเฟสที่ตลาดเคลื่อนที่เป็น sideway ขึ้นลงขึ้นลงนะครับในกรอบใดกรอบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบ 4 ชั่วโมงหรือกรอบ time frame day ก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นจะเกิดเฟสที่ 2 ขึ้นมานะครับเรียกว่า expansion phase นะครับ expansion phase ก็คือการเหวี่ยงราคาขึ้นกับราคาลงเพื่อสร้างความสับสนให้กับ retail trader นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยผมอธิบายตัวนี้เป็น consolidation phase นะครับหลังจากนั้น ก่อนที่จะเปลี่ยนตลาดเป็นขาลงเนี่ย market maker จะผลักดันราคาให้ลงมาก่อนนะครับเพื่อหลอกให้ retail trader เข้ามา sell ตาม sell ตามเพื่อ จากนั้น ก็จะใส่ volume buy ไว้ข้างล่างนะครับผลักดันราคาขึ้นนะครับเพื่อกิน stop loss ของเทรดเดอร์ขา sell นะครับ ที่เข้ามาในตลาดก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ แล้วก็ดันราคาให้สูงกว่า high เดิมด้วยนะครับ การผลักดันราคาให้สูงกว่า high เดิมเนี่ยมันจะทำให้เทรดเดอร์รายย่อยเห็นว่าตลาดมันเป็นขาขึ้นก็จะเข้ามาในตลาดเปิด buy buy แล้วก็ใส่ stop loss ไว้ตรงแนวรับแถวๆนี้นะครับ พอราคามันสูงขึ้นไประดับหนึ่งที่สูงกว่า high เดิมเนี่ย ถึงจุดที่เขาจะเปลี่ยนเทรนเนี่ยเขาจะใส่ volume sell เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น big volume ที่ใหญ่กว่า volume buy ข้างล่างนะครับ พอเขาใส่ big volume เข้าไปตรงนี้ตลาดมันจะกลับเทรนหัวทิ่มนะครับเป็นหัวทิ่มเลยแหละอันนี้ถ้าใส่เข้าไปนะครับ หัวทิ่มเสร็จปุ๊บเพื่อกิน stop loss ขา buy ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ตลาดมันจะปรับฐานเข้าสู่ค่ากลางก็คือผมเรียกว่า market maker balance point balance point ของเขาคือเขาจะ balance ทั้งเงินที่เขาใส่เพื่อทำตลาดเป็นขา sell นะครับเงินที่ใส่เข้าไปเพื่อ ซื้อผลักดันราคาขึ้นแล้วก็เงินที่เขาใส่ big sell volume ตรงนี้เพื่อผลักดันราคาลงเขาจะ balance เงินตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ retail trader เข้ามาในตลาดเพื่อที่จะ ผลักดันราคาลงเพราะว่า big move ตัวนี้มันจะเกิด price action ที่ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่ามันจะเป็น pattern ของการกลับตัวของราคาหลังจากนั้น เขาก็อยู่เฉยๆแล้วครับเขาก็รอเก็บกำไรอย่างเดียวเพราะว่าเทรนตลาดมันเปลี่ยน retail trader ก็จะมาช่วยเขาผลักดันราคาผลักดันทิศทางของกราฟให้เป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการนั่นเองอย่างถ้าในกรณีนี้เนี่ยพอเทรนตลาดมันเปลี่ยนปุ๊บ retail trader ก็เข้ามา sell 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 ถึงจุดจุดหนึ่ง market maker ก็เก็บกำไรเก็บกำไรทีราคามันก็จะดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ขา sell ก็จะเข้ามาใหม่ ก็ผลักดันราคาลงไปเรื่อยๆนั้น pattern ตัวนี้มันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นเสมอๆในทุก time frame นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปสังเกตดูให้ดีๆเนี่ย เราจะเห็น pattern นี้เสมอนะครับ consolidation expansion แล้วก็ trend change ก็อันนี้เอาไว้คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะ ทำคลิปมาเพิ่มดีกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าจะอธิบายน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 20 นาทีพอสมควรนะครับ ก็ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่กราฟเลยนะครับ ที่ผมเอา chart Market Maker Move มาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าช่วงนี้ตลาดมันวิ่งขึ้น อยู่ในโซนที่เป็น sideway ในอดีตนะครับ แล้วก็การเหวี่ยงราคาค่อนข้างจะรุนแรง ในระดับ time frame weekly หรือ time frame monthly เนี่ย ก็ให้เรา ระวังเรื่องของ false break เอาไว้ให้เยอะๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเกิดการ change เปลี่ยนเทรนของตลาดนะครับ มันอาจจะเกิดใน 2 สัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าก็ได้ แต่ว่ามันจะเกิดแน่ๆนะให้เราแค่ เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามแค่นั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดู แนวรับแนวต้านกันนะครับ แนวต้านในสัปดาห์หน้า ยังเอาไว้ที่เดิมนะครับ แนวต้านเดิมคือ 1765 นะครับ แล้วก็ 1800 เนี่ยก็ 3 สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มแนวต้านขึ้นมาอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ เอาไว้ไกลๆที่ 1821 เดี๋ยวจะ พยายามอธิบายให้ฟังว่า 1821 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาทำไมนะครับ ส่วนแนวรับนะครับก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมา 3 สัปดาห์แล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วตลาดมันเคลื่อนที่ในกรอบค่อนข้างจะแคบมากนะครับ ทีนี้ในช่วงของคืนวันศุกร์เนี่ยเราเห็นแรงซื้อของทองคำกลับเข้ามาในตลาดนะครับ ที่เป็น แท่งเทียนสีเขียวเต็มแท่งตรงนี้นะครับ ซึ่ง มีแนวโน้มที่จะเห็น ราคาทองคำน่าจะขึ้นไปได้ในสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์นะครับ เพียงแต่ว่าการขึ้นไปรอบนี้เนี่ย มันจะไปจบ ที่ตรงไหนนะครับนั้น ตามรูปแบบของ pattern ราคาที่วิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือรูปแบบของราคาก็จะมีแค่ 3 แบบนะครับ ก็คือ 1 Head and Shoulder นะครับ Head and Shoulder อย่างนี้นะครับ 2 เกิด Double Top นะครับ แล้วก็ 3 เกิด Classic Divergence ก่อนที่จะร่วงราคานะครับงั้นตำแหน่ง ที่เกิด Classic Divergence เนี่ยก็คืออาจจะเป็นแถวๆประมาณ 1,800 นะครับ หรือ 1,821 ทั้งนี้เราควรจะต้องดูราคาในสัปดาห์หน้านะครับว่า พฤติกรรมราคามันเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เรายังเห็นแท่งเทียนสีเขียวเต็มแท่งต่อเนื่องยาวอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย ในระดับ time frame 4 ชั่วโมงหรือ time frame day ก็ได้นะครับถ้ามันยัง มีแท่งเทียนเต็มแท่งขึ้นไป 2-3 แท่งแบบนี้เนี่ยก็ อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะเข้าเปิด sell สวนนะครับให้รอมันไปชนที่แนวต้านที่สำคัญแล้วเกิด price action ก่อนนะครับ price action ก็คือ ตัวแท่งเทียนนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ คือตัวเทียนสั้นๆแคบๆแล้วก็ไส้ยาวๆคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าจะปลอดภัยที่สุดนี่ก็คือ อย่างนี้นะครับ ความยาวของไส้เทียนเนี่ย ควรจะประมาณ อย่างน้อยที่สุดก็คือ2/3ประมาณ 60% ของ ความยาวเทียน ทั้งหมดนะครับ ก็ถึงจะถือว่าเป็น price action ที่ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการกลับตัวของราคาได้นะครับ สำหรับกรอบ time frame ที่เพื่อนๆจะดู price action ในลักษณะของแท่งเทียนที่เป็นแบบนี้นะครับให้ใช้ time frame 4 ชั่วโมงหรือ time frame day ก็ได้นะครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่แนะนำเพราะว่าโอกาสผิดพลาดมีค่อนข้างจะสูงนะครับทีนี้ส่วนแนวต้านที่เราจะดู price action ของราคาที่เกิดขึ้นก็ ประมาณ 1750 นะครับ 1765 แถวแถว 1790 ถึง 1800 ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่คิดว่า เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มองโซนนี้เอาไว้นะครับ ส่วน 1821 เนี่ยก็เป็น โซนที่ผมมองเอาไว้ไกลๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมี confluence กันด้วยและระหว่าง swing curve ใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็คือ swing curve นี้1 swing curve ใช่ไหมครับแล้วก็ swing curve ย่อยตัวนี้อีก1 swing curve แล้วมันเป็นแนว ซ้อนทับหรือ confluence กันนะครับระหว่าง2 swing curve นี้ที่ Fibo level 161.8 กับ Fibo 200 นะครับก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ไกลๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมว่าเวลาที่เพื่อนๆเทรดให้ใช้2อย่างคู่กันเสมอนะครับบทวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วก็ข่าวด้วยนะครับเพราะข่าวจะเป็นตัวที่ทำให้เราประเมินได้ว่าราคามันจะดีดแรงหรือจะดีดค่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ